อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม อ่านคำโดยเราจะมีตัวแทนหนึ่งคน ลูกหวายยกมือค่ะ ลูกหวายจะเป็นบทบาทสมมุติโดยการเป็นครู โดยให้ลูกหวายบอกคำกับเพื่อนสองคนนี้ว่า คือคำอะไร โดยคุณครูจะมีบัตรคำให้แบบนี้ มีบัตรคำให้ แล้ว สมมติลูกหวายบอกคำเพื่อน มาหนึ่งคำโดยดูจากบัตรคำอย่างนี้ อ่ะคนนี้ปิดตาเอาไว้นะ อ่ะคุณครูมีมาให้สี่คำอ่ะลูกหวายพูดหนึ่งคำอ่ะทุกคนเปิดตาเปิดตาขอให้เปิดตาอ่ะพูดหนึ่งคำ
ตะปู
อ่ะถูกต้อง คนที่จะ คนที่จะได้หยิบคำคือคนที่ทำไม กดกระดิ่งเท่านั้นถึงจะหยิบได้ ใครกดกระดิ่งก่อนคือหยิบมีความสามารถคือหยิบคำได้ก่อน มีค่าหนึ่งคะแนนแล้ว คนนี้ได้หนึ่งคะแนนแล้ว แบบนี้อ่ะลูกหวายบอกอีกคำหนึ่ง
สาลี่
อ่ะใครสาลี่คือขนุนเป็นคนกดก่อนขนุนก็คือ ผู้ที่ได้หยิบบัตรคำนั้นก่อน โอเคไหมคะอ่ะตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะ
ใบไม้ บูชา พะโล้ มะเขือ
อ่า ใครได้กี่คำคะขนุนได้กี่คำสามอ่าแสดงได้เท่าไหร่คะหนึ่งอ่ะไม่เป็นไร อันนี้ทดสอบความไวอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอเชิญเซตต่อไปนะคะ อ่ะเซตที่สองลืมตา เริ่มได้ค่ะ
ใบบัว หัวใจ แม่ค้า บิดา
อ่า ต่อไปที่โชว์ได้เท่าไหร่สามภูผาละลูก ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เซตต่อไปค่ะ อ่ะปีตาอ่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ดูแล แม่ค้า ไถนา หัวใจ
อ่า ได้เท่าไหร่คะจีโน่ได้เท่าไหร่สามน้องเกลหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร ขอเชิญเซตต่อไป อ่ะ เซตนี้ปิดตาค่ะ เปลี่ยนครูมั่งนะคะ คราวนี้เปลี่ยนคุณครูบ้าง อ่ะพร้อมยังคะเปิดตาค่ะ เปิดตาค่ะ อ่ะ เซตนี้พร้อมแล้ว เอามือจับหูไว้ เซตนี้ไฟแรงมาก อ่ะ พร้อมแล้วคุณครูเริ่มเลยค่ะ
ด้านนี้ มะละกอ พะโล้ สาลี่
อ่ะ ได้คนละอะไรคะสองโอเค สูสีนะคะ สูสี อ่ะ ต่อไปเซตต่อไปค่ะ อ่ะ ลืมตาค่ะ อ่ะ พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
นาฬิกา ตะปู ฝาชี บิดา
ใครก่อนเมื่อกี้ใครก่อนใครโดนกระดิ่ง เกตใช่ไหมอ่ะเกตก็เป็นคนได้ เพราะว่าคนที่โดนกระดิ่งก่อนมีมีอ่าสามารถหยิบคำได้ก่อนโอเคเชิญเซตต่อไปค่ะเริ่มตาได้ค่ะอ่ะเซตต่อไปเริ่มได้เลยค่ะ
ชานี ใบไม้ แม่ค้า
ใครโดนกระดิ่ง
อายุ
ใครโดนกระดิ่งอ่ะไอเชียร์ได้หนึ่งคำเพราะว่าคนที่โดนกระดิ่งมีสิทธิ์ได้โอเคพี่ชายได้กี่คำสามเชียร์หนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่อันนี้คือฝึกความไวด้วยแล้วก็ การรู้จักคำด้วยเปิดตาได้ค่ะอ่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
น้ำชา ตัวต่อ
ใครโดนกระดิ่งก่อน อ่ะ
ตะปู พะโล้
เอออ้าวโอเคโดมอนได้เท่าไหร่สามมาทันนะลูกหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเซตนี้เริ่มค่ะ
เก้าอี้
no เออ
ทะเล มะเขือ กะทิ
ใครได้ก่อน อ่ะใครโดนกระดิ่งแป้งโดนกระดิ่งใช่ไหมอ่ะทีนี้ได้เท่าไหร่สองเท่ากันใช่ไหมครับสูสีโอเคเซตต่อไปค่ะอ่ะพร้อมนะเปิดตา อ้าวเริ่มค่ะ
พะโล้ สาลี่
เอาอย่ามาตรงกลางเออ
มะละกอ เก้าอี้
เท่าไหร่คะสองเท่ากันสูสีค่ะอ่ะพร้อมนะอ่ะเริ่มค่ะ
เตาไฟ
เอาใหม่นะคะเมื่อกี้อ่าเพื่อนยังอ่านไม่จบนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
ไถนา เตาไฟ นาที หัวใจ
อ่าได้เท่าไหร่คะสูสีสองโอเคอ่าลืมตาได้เอามือกอดอกไว้พร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ
นาที อายุ
อายุค่ะอ่ะเอามือกอดอกใหม่ อ้าวเริ่มได้ค่ะ
หัวใจ ใบไม้ อายุ
ใครโดนใครโดนก่อนนาวินเหรอ ตัวเล่นนาวิน อ่านาวินโอเคสูสีสูสีโอเคใช้ได้อ่ะเซตนี้เซตสุดท้าย ไม่สุดท้ายหรอกเดี๋ยวให้มีคนเล่นอีกอ่ะพร้อมแล้วเปิดตาค่ะเอามือกอดอกไว้ อ่ะบทบาทสมมุติคุณครูเริ่มค่ะ
ประตู ประตู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ อ้าวกอดอกไว้อ้าวเริ่มค่ะ
ใบบัว ฝาชี ตะปู นาที
อ่าซีได้กี่คำสามน้องกันหนึ่งโอเคไม่เป็นไร คราวนี้เราจะมาแบ่งเป็นทีมนะคะโดยทีม A และทีม B ลูก A ลูกขอโทษค่ะลูกหวายทีม A ส่วนฮาวาทีม B โอเคนะโดยกติกามีอยู่ว่า มีคำให้สองคำมีคำให้สองคำที่อยู่ตรงหน้ากับคำคุณครูพูด คำไหนใครกดกระดิ่งได้ไวกว่าคนนั้นมีสิทธิ์หยิบคำได้ก่อนและเป็นคำที่ถูกต้องส่วนอีกคนนึงถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเคไหมคะคนถ้าคนไหนที่กดกระดิ่งแล้วได้คำก็คือผู้ได้คะแนนไปอ่ะพร้อมนะ อย่าอ่ะลืมตาได้ค่ะมะเขือ อ่ะทีนี้พอได้แล้ว ให้ครูต่อไปค่ะ อ่ะหลับตานะคะ คำต่อไปทั้งหมดลืมตา เอากระอก คำต่อไป จิตใจจดจ่ออยู่ที่บัตรคำได้เลยค่ะคำว่า แม่ค้า อ้าวเชิญค่ะ คนต่อไปมาค่ะหลับตาได้เลย
ได้สองเลย
หลับตานะ ไม่เป็นไรถือว่าใช่ถ้าไม่ได้ก็คือไปตอบเพื่อน นะเอาไหมหลับตา ลืมตาค่ะมือกอดอกค่ะ มือกอดอกค่ะพร้อมแล้ว คำนี้ คือคำว่า เตาไฟ โอเคค่ะคู่ต่อไปค่ะ
แม่เดี๋ยวไปหน่อย
คู่ต่อไป หลับตาค่ะ
กอดอก
เอามือกอดอกค่ะ คำนี้ คืออ่ะลืมตาค่ะขอโทษค่ะลืมตาเอามือกอดอก คำนี้คือคำว่า ใบไม้ค่ะ โอเคค่ะคู่ต่อไปค่ะไวมากนะคะ เรามีสปิริตอ่ะหลับตาค่ะ หลับตานะคะ เพื่อนในแถวเนี่ยนะคะ เอาห้ามแอบมอง ไม่มากลืมตาค่ะเอามือกอดอก คำนี้คือคำว่า หัวใจค่ะ มีไหมโดนหลอกเอ้าเห็นไหมทำให้ดูคำคำเอาเอาเอาใหม่เห็นไหมโดนหลอกแหมเธอต้องเห็นสระไอสระอัวใช่ไหมเธอเลยหยิบเอาใหม่เธอโดนหลอกเห็นไหมหยบใกล้ๆหยบใกล้ๆ ใกล้เกินหยบเข้ามาสิ หยบเข้ามาใกล้กันดิเอออ่ะพร้อมนะ
ทำไมมีตังอยู่ตรงกลางมันกระดิ่งเลยอ่ะ
พร้อมแล้ว
มีตังเยอะ
คือคำว่า
มีตัง
ดูแลค่ะ โอเคค่ะไม่เป็นไร แล้วต่อไปหลับตาค่ะ นะคะซึ่งคุณครูก็ไม่รู้ ว่าจะเอาอะไร โอเคเอาไปกอดอกลืมตาได้ไหวพริบใครไหวพริบมัน พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วคือคำว่า ชะนีค่ะ โอเค อ้าวต่อไป ต่อไป ไปหลังค่ะไปเลยค่ะ
ว่างไปเลย
หลับตาค่ะ
ไปไปไปยัง ไม่เอา
ต่อไป ลืมตาได้ค่ะ เอาไปกอดอก เมื่อพร้อมแล้วดูบัตรคำที่ข้างหน้าของตัวเอง และคำต่อไปนี้คือคำว่า ใบบัวโอ้โหเชิญค่ะเจ็บไหมล่ะลูกหลับตาค่ะ ต่อไปนี้ คือ เอาจริงเอาจังกันมากอ่ะลืมตา คำต่อไปนี้ มือกอดอกค่ะอะไรเอามือกอดอกค่ะมือกอดอกนะพร้อมยัง คำต่อไปนี้คือคำว่า บิดาค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนปลอบใจกันไม่เป็นไร หลับตาค่ะ หลับตานะ คำต่อไปนี้ไม่ยาก เริ่มตาเลยค่ะเอามือกอดอก มือกอดอกนะดูคำเอาไว้คำต่อไปนี้คือคำว่า ตื่นเต้นปะตื่นเต้นไงเพราะอะไรอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มันคือการแข่งขันนะเนาะเราก็ต้องตื่นเต้นไปก่อนอ่ะไม่เป็นไร คำต่อไปนี้คือคำว่าอะไรอะไรอะไรคือคำว่า ตะปู โอเคค่ะถูกต้องเอาไวๆสู่เขาคำต่อไปนี้หลับตาค่ะ เนี่ยค่ะหักคะแนนทีมทีมทีมบีนะคะ คำต่อไปนี้หลับตานะอ่ะโกนะ คำต่อไปนี้ลืมตาค่ะ เมื่อจะหยิบคำได้จะต้องทำอะไรคะกดอะไรกดกระดิ่งถูกต้องค่ะน้องตุลคำต่อไปนี้คือคำว่า ทะเล อ่าถูกต้องค่ะ มาค่ะมานั่งตอบเพื่อนเลยค่ะมานั่งนั่งตอบเพื่อนเลยหนูนั่งลงอ่ะ คำต่อไปนี้ หลับตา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 ใครหลับตาขอให้เธอจับคำนั้นได้ เอาละค่ะ อ่ะเริ่มตาค่ะเอามือกอดอกค่ะ เหยียบมาใกล้ๆกระดิ่งเพื่อนเขาก็เชียร์เธออยู่ทีมบีเขาบอกว่าเหยียบมาใกล้ๆกระดิ่งหน่อยกระดิ่งอยู่ไหนไม่ต้องกลัวเออ อ่าต่างคนต่างเชียร์กันแล้วนะ คำต่อไปนี้คือคำว่า กะทิ อ้าวเพื่อนดูกระดิ่งก่อนและข้อสุดท้ายหลับตา หลับตา เมื่อพร้อมแล้วลืมตา ลืมตาเอามือกอดอก เพื่อนเขาบอกว่าให้หนูว่าเหยียบมาใกล้ๆกระดิ่งเนี่ยกระดิ่งคืออันนี้เวลานั้นเขาบอกว่าจะได้ได้ไวใช่ไหมเออจะได้กดกระดิ่งได้ไวกว่าเขาเพื่อนเขาก็เชียร์เพื่อนเขาบอกเทคนิคพร้อมยังคะ พร้อมมากพร้อมน้อย มากใช่ไหม ใจเต้นตอนนี้เพื่อนในแถวถึงกับทำไมพนมมือไหว้ค่ะอยากให้เพื่อนได้คุณก็อยากให้ได้ อ่ะพร้อมไหมอ่ะเมื่อพร้อมแล้ว คำนี้ คือคำว่า เอามือกอดอก คำนี้คือคำว่า หัวใจ ไม่ทันอ่ะใครได้ไปโดมอนได้ไป เดี๋ยวเราจะมานับคำกันว่าแต่ละ ทีม A ได้เท่าไหร่ ทีม B ได้เท่าไหร่คะห้าอุ้ยเฉียดกันอยู่แค่กี่คำสองคำดังนั้นทีม A และทีม B ไม่เป็นอะไรยังไงทุกคนก็ทำไม ได้รู้จักคำสรุปว่าในวันนี้เรามีทั้งหมดสิบสอง ห้าบวกเจ็ดเท่าไหร่กี่คำห้าบวกเจ็ด สิบสองเพราะว่าเรามีคู่ทั้งหมดรวมทั้งหมดวันนี้นักเรียนห้องเรามีคน ยี่สิบสี่ก็คือสิบสองคู่นั่นเองเป็นยี่สิบสี่ไม่เป็นไรแสดงว่าทีม A ชนะไปกี่คู่ สองคู่ทีม B ชนะไป ห้า ห้าคู่ห้าคนห้าห้าคู่ของเธอห้าคนที่อยู่ในแถวเพราะว่าจำนวนทีมแต่ละคนแต่ละทีมเท่ากันอ่ะทีนี้เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้งเอามือจับหัว เอามือจับไหล่ เอามือจับเอวมือจับหัวปรบมือหนึ่งครั้งอ่ะทีนี้เอามือลงจากเมื่อสักครู่นี้เราได้เล่นเกมกันในเรื่องของ บัตรคำกับความไวของนักเรียนโดยจากการสังเกต นักเรียนทำไม หยิบคำได้นักเรียนมีความไว ในการเล่นเกมแล้วรู้สึกยังไงความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกฮะ รู้สึกตื่นเต้นทำไมถึงตื่นเต้นฮะรู้สึกยังไงนะ อ๋อ ตอนแข่งที่แข่งเป็นทีมเหรอ ตื่นเต้น มันตื่นเต้นเพราะอะไร น้องซี มันตื่นเต้นเพราะอะไร กลัวเราทำไม่ได้เหรอ กลัวมัน กลัวมันไม่ไม่ไวพออย่างเงี้ยเหรอ แต่เรารู้จักคำที่อยู่ตรงหน้าไหม รู้ แต่ แต่มันไม่ทันเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ ความไวนะ มันเลยรู้สึกอะไร ตื่นเต้น บางคนบอกบางคนมือเย็น มือเย็นที่แบบกลัว กลัวไม่ทันเขาอะเนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เธอก็จะยิ่ง เกมต่อไปเธอก็จะยิ่งปรับปรุงตัวเองละ โดยการต้องแม่นคำนั้น แล้วก็ทำไม ต้องเน้นความไว ความไว รู้จักคำก็ยังไม่พออีก ต้องเน้นความไวไปด้วย บางคนกดกระดิ่งไปซ้อนมือเพื่อน อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ไม่ทันเพื่อน เพื่อนที่ไวกว่า รู้คำก่อนก็ทำไม ได้คะแนนไป ได้บัตรคำนั้นไป อ่ะ ทีนี้อยากเล่นเกมแบบนี้ไหม อ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ากิจกรรมหน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวสะกดแล้ว เราก็จะมาเล่นเกมนี้กัน โอเคไหมคะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ